สวัสดีครับนะ มาครับรอบนี้ คุยกันก่อนเทสกับคันยุคเก่าบ้างดีกว่า พอดีว่าเห็นน้าท่านหนึ่งอะลงขายพอดีเลย ผมก็เลย ไปสอยมาแล้วพอดีมีงานแมตช์แข่งปลาช่อนจริงๆอยากให้น้าไปลงกันนะครับงานแมตช์แข่งปลาช่อนที่สมาคมการตกปลาแห่งประเทศไทยเขาจัดขึ้น อย่างน้อยก็เป็นการรันวงการการตกปลาแบบ แข่งแบบมืออาชีพ ส่วนตัวผมเนี่ยพูดเต็มปากเลยครับไปเนี่ยเน้นสุดๆเน้นเข้าร่วม <laughs> ไม่เน้นเข้ารอบผลการแข่งเป็นยังไงไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วครับนะไปสนุกสนานกับ นาๆที่มาตกปลาด้วยกันแล้วก็นาๆที่รู้จักกัน มาพูดคุยทักทายกันได้ครับคนมาเยอะตอนนี้ยังสมัครไม่เต็มเลย50ท่าน แมตช์เนี่ยแข่งทั้งหมด3แมตช์จะเริ่มที่แมตช์ปลาช่อนแล้วก็มีแมตช์ ปลาเก๋าปลาหมอทะเลน่าสนุกมากนะ พอดีกับแมตช์ปลาช่อนผมก็เลยไปจัดคันนี้มา คันอะไรครับนะ เป็นคันของ Jackall ครับ Poison Heritage เป็นคันยุคเก่านะครับในยุคที่ Jackall ยังทำซีรีส์ Poison ที่ไม่ได้ร่วมมือกันกับ Shimano ซึ่งเป็น Jackall Custom ของเขาเองโดยตรงเลยยังเป็นยุคแบบ Jackall Bros Jackall Brother อยู่เลยครับ ซีรีส์เนี้ย Poison เนี่ยเท่าที่ผมรู้นะครับก็จะมี Poison Heritage ซึ่ง Poison Heritage เนี่ยก็จะมีสเปคอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Heritage Spec B แล้วก็จะมี เป็น Poison Heritage ที่ custom ออกมาในแต่ละงานแต่ละงานไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวเนี้ย ก็จะเป็น Right Plug In ก็คือเอามาสำหรับการเคาะปลั๊กเดินหนอนเท็กซัสโดยเฉพาะเลย แล้วก็จะมีสเปคอื่นๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ที่มุมซ้ายเหมือนเดิมครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนก็จะเป็น Poison Focus แล้วก็จะเป็นตัว น่าจะท็อปสุดของซีรีส์ Poison ตอนที่ Jackall ทำเองนะครับก็คือ Poison the Musketeer ซึ่งจะมีเวทหนักๆหน่วงๆให้เล่น แล้วก็ แบงค์เนี่ยเป็นตาผ้าลายเล็ก หรืออะไรอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจต้องไปรื้อที่ห้องเก็บของที่บ้านที่ญี่ปุ่นนะครับมีเก็บไว้อยู่คันหนึ่ง ออกมานานมากแล้วแต่ยังน่าสนใจอยู่ตัวนี้ก็ถือว่าได้มาสภาพดีครับ ไปชมกันครับ ให้ดูซองก่อนซองสวยซองสวย เนี่ยครับยังเป็นยุคที่ยังใช้เป็นสัญลักษณ์แค่ Jackall Boss Custom Rod ตัวนี้เวทเป็น 8-12 นะครับ กับคันก่อน เป็นไง รอเหลาเอาการริวซิสเนี่ยเป็นริวซิสฟูจิ ACH ส่วนตรงนี้มันเริ่มลอกแล้วครับ อันนี้เริ่มลอกแล้ว แต่จริงๆอ่ะถ้ายังไม่ลอกเนี่ยก็จะเป็นลายประมาณนี้นะครับ ลายเป็นเหมือนเนื้อไม้หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้ก็จะมีคำว่า Heritage ด้ามเนี่ยเป็นด้ามยาง EVA แล้วก็มีโลโก้ Jackall ตรงนี้ ส่วนไกด์เนี่ยเป็นไทเทเนียม K-frame วางทั้งหมด 9 ตัว วงในเป็นซิกนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูไกด์เหมือนเดิม ไปดูสเปคอื่นๆกัน ความยาวคันเนี่ยเป็น 6 ฟุต 5 นะครับ weight เป็น medium light รองรับเหยื่อตั้งแต่ เดี๋ยวผมขึ้นให้ทีหนึ่งแล้วกันเนาะ เรื่องออนเนี่ย ส่วน weight สายเป็น 8-12 นะหลายท่านที่ตกปลาช่อนอยู่อาจจะบอกว่าหุยนะแข็งไปป่ะครับสำหรับปลาช่อน ผมบอกตรงๆเลยนะครับนะ ผมไม่ ค่อยได้ตกปลาช่อนมากเท่าไหร่ ผมมองว่าเนี่ยสำหรับผมนะสำหรับผมผมมองว่าน่าจะกำลังดี พวกแบบ 5-10 5-10 64 82 เนี่ยน่าจะกำลังโอเคนะ ปลายดีดเหยื่อดี แล้วก็เวทไม่หนักหน่วงเกินไปสำหรับปลาช่อน ใจจริงอ่ะผมจะเอา10 20 ไปลงด้วยซ้ำหรือไม่ก็8 20 แต่มาคิดอีกทีแล้วอ่ะหาคันเบาๆไปลงดีกว่า คือตัวนี้เขาถูก custom มาโดยที่ โปร ผมก็ลืมชื่อโปรเขาแล้ว เดี๋ยวขึ้นชื่อโปรให้ทีนึงอิโยเบะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ที่ตอนนั้นยัง ทำอยู่กับ Jackall เขาต้องการคันที่ sense ดีๆ sense ดีๆ ในเวลาที่เขาเอามาเคาะปลั๊ก ตกปลาแบส ตัวนี้ ก็เลยถูก custom ขึ้นมาอ่ะตรงนี้มี WCG ก็คือ Wooden Coast Graphite ก็เลยเป็นคันตัวนี้ที่ถูก custom ขึ้นมาเพื่อสำหรับงานเคาะปลั๊กเขาต้องการคันที่เคาะปลั๊กดีๆ ก็จากที่ลองเคาะไปคันเล่นเนี่ย น่าจะเคาะปลั๊กมันอยู่ ปลั๊กตัวไม่ใหญ่มากนะปลั๊กพอดีพอดี เหมาะกับงานอะไร สำหรับผมนะผมมองว่าเหมาะกับ กระพงน้ำเช้ากระพงบุฟเฟ่ เก็บตกอะไรแบบนี้เอาไปเคาะปลั๊กเคาะกาแลนน่าจะสนุกสนาน ไปชั่งน้ำหนักคันกันครับ คลิปจะได้ไม่ยาวนานมาก 134 กรัมน้ำหนักคัน โอเค134 กรัม ก็เดี๋ยวเอาประกบกับตัวนี้ครับ Revo Ultra Cat BF8 ซึ่งมีคลิป Unbox and Mini Review ไปแล้ว ตอนนี้ใส่สายแล้วหนักมา 177 134 บวก 177 ก็ยังไม่เกิน 3 ขีด ผมยอมรับได้ <laughs> ก็เป็นคู่ที่ค่อนข้างลงตัวครับ BF8 กับ งาน ปลายางตัวเล็กๆ งานเท็กซัส งานข้อปักกระพง ผมว่าโอเคเลยนะ ตอนนี้ผมใส่สาย 0.6 อยู่ เบรกเนี่ยเหลือกินเหลือใช้อยู่แล้ว 7 กิโล ก็ตามนี้ครับกับคัน Jackall Poison Heritage คันที่เกิดมาเพื่องานเคาะปลั๊กเบาๆ โดยเฉพาะ ก็ ขอบคุณนะทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ มีความคิดเห็นแตกต่างยังไง หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไร คอมเมนต์ได้เต็มที่เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องกลัวว่า เฮ้ยน้าเต้นเขาปล่อยไก่อยู่ผม inbox ไปหาเขาหลังไมค์ดีกว่า ใส่เต็มได้เลยครับนะไม่ต้องกังวล ผมไม่ได้รู้ไปซะทุกอย่างครับ <laughs> นะท่านไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมก็เม้นให้หน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นคันยุคเก่ามากแล้วตัวเนี้ย ส่วน ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างอื่นมันหาไม่ค่อยเจอแล้วครับนะ Poison Heritage ไม่ว่าจะเป็น แค่เจอชื่อรุ่น ก็ดีแล้วครับ Poison Heritage Poison Focus Poison The Musketeer แล้วก็ถึงค่อยมาเป็นตระกูล Poison ในยุคปัจจุบัน พวก Arena Glorious หรือว่าจะ Ultima ก็ตามนั้นครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟังแล้วพบกันกับคุยกันก่อนเทสอีกหนึ่งคัน กับคันของค่ายอะไร ผมว่าน้ารู้กันหมดแล้วแหละอาบูกาเซียแฟนตาซิสต้าครับ เป็นยังไง เดี๋ยวรอเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ